สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวและสปอยกันอีกครั้งนะคะ มาในครั้งนี้ก็กลับมาขอรีวิวและสปอยกับซีรี่ย์วายจีนค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่า The Leopard Cat Scholar ก็ต้องบอกเลยว่าซีรี่ย์วายจีนเรื่องนี้นะคะ มีทั้งความลี้ลับความน่ารัก และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ความฟินจิกหมอนกันไปทั้งเรื่องเลยค่ะ มินิซีรีส์เรื่องนี้สามารถหาดูได้ที่ Mango ที วี นะคะ และถามว่าทำไมเราถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังกัน นั่นก็เพราะว่าพอเปิดเรื่องมาปุ๊บ ก็สามารถพาเราดำดิ่งเข้าสู่ปริศนาสุดเข้มข้นที่เกิดขึ้นในสำนักศึกษากวนจือได้เลยค่ะ ที่สำคัญเคมีของสองคู่เอกอย่างเถาเส้าจงและหวังอี้จือทำให้เราเนี่ยกรี๊ดสุดๆเลยค่ะ อ่ะ ก่อนจะไปสปอยเนื้อเรื่องขอมาสปอยนิสัยของหนุ่มๆตัวเอกกันนะคะ สำหรับเถาเส้าจงค่ะ เป็นเด็กหนุ่มจิตใจดี ฉลาดหลักแหลม แต่ด้านเป็นคนอ่อนโยน แหมใครว่าไม่ดีใช่ไหมคะ มันก็ดีละค่ะ ถ้าไม่ถึงขนาดว่าเขาจะอ่อนโยนเกินไปหน่อย เวลาเห็นใครถูกรังแกที่ถึงขนาดว่าไม่สามารถทนไหวพุ่งตัวเข้าช่วยตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนพ่อหวังอี้จือของเราเนี่ยนะคะ เป็นหนุ่มขี้กลัวที่ปากเก่งสุดๆ แล้วที่สำคัญยังขี้โมโหด้วยค่ะ แต่พอถึงเวลาเอาจริงเนี่ยกลับแอบหลบหลังเพื่อนตลอด ก็เลยทำให้ความขี้โมโหของเขาในบางครั้งก็ดูน่ารักไปโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ เอาละค่ะ มารู้จักตัวเอกกันแล้ว ขอพาทุกคนเข้าไปสู่เนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์จีนเรื่องนี้เปิดเรื่องมาก็เดือดเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ไหนไม่ได้ มันต้องเริ่มต้นที่สำนักศึกษากวนจือ ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าเขา แหมพอได้ยินคำว่าป่าเขา ทุกคนจะต้องจินตนาการถึงความสงบสุขใช่ไหมคะ แต่เปล่าค่ะ ที่นี่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับ เพราะว่ามีตำนานเรื่องปีศาจแมวดำที่ถูกเล่าขานกันมานานแสนนาน ว่าเจ้าแมวดำเนี่ยมันสิงอยู่ในป่าแถวนี้ บางคนก็บอกว่ามันคือปีศาจร้าย บางคนก็บอกว่ามันเป็นเทพเซียนที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้ต่างหาก นี่ก็เลยเป็นความลึกลับอันใหญ่หลวงของสถานศึกษาแห่งนี้ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากที่ว่าในวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปเจอเข้ากับกลุ่มนักเรียนที่ชอบรังแกคนอื่น เซาจงผู้จิตใจอ่อนโยนจึงอดไม่ได้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนที่โดนแกล้ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้มันไม่จบลงง่ายๆแน่นอน เพราะกลุ่มนักเรียนตัวแสบพวกนั้นน่ะจะยอมเสียหน้าได้ยังไงใช่ไหมคะ พวกนั้นก็เลยหันหลังกลับมาเล่นงานเซาจงกับอี้จือ หนักกว่าเดิมอีกค่ะเซาจงเนี่ยนะคะถูกโยนลงน้ำจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยในขณะที่อี้จือกำลังตกใจที่ เซาจงเนี่ยอาจจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากการลงน้ำได้เนี่ยนะคะเขาก็ได้พบกับแมวดำในตำนานค่ะ แมวดำที่สุดลึกลับค่ะ ตอนนั้นมันตรงเข้าไปหาอี้จือเลยนะคะพร้อมกับบอกว่าถ้าต้องการช่วยเซาจงเนี่ยต้องยอมให้ตัวมันเองเนี่ยสิงร่างโอ้โหแล้วคิดว่า นายเอกอย่างเศร้าจงจะตอบว่ายังไงล่ะคะแน่นอนค่ะว่าด้วยความรักแหมแหมไม่ใช่แล้วด้วยความเป็นห่วงเพื่อนสนิทอีจือนายเอกของเราก็เลยยอมรับข้อตกลงนั้นทันทีค่ะและทันทีที่ตอบรับข้อตกลงเนี่ยนะคะ จากหนุ่มขี้กลัวเนี่ยเขาก็กลายเป็นหนุ่มลึกลับสุดเท่ไปเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาถูกแมวดำสิงร่างอีจือก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากที่เคยขี้กลัวหลบหลังเพื่อนก็กลายเป็นหนุ่มสุขุมนุ่มลึกตาคมเข้มมีเสน่ห์ลึกลับและยังทัดดอกไม้ไว้ที่หูอีกด้วยบอกเลยว่าออร่าพุ่งมากตอนทัดดอกไม้เนี่ยนะคะ เซาจงเนี่ยเมื่อเห็นเพื่อนเปลี่ยนไปก็เริ่มเอะใจแต่ก็ยังคงไว้ใจแล้วไม่คิดว่าอีจือจะเป็นปีศาจอย่างที่คนอื่นเนี่ยเริ่มตราหน้ากันเวลาเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแต่แล้วตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะในภายในสำนักศึกษาเนี่ยก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะหลายคนเนี่ยจึงเริ่มหวาดกลัวและเริ่มเชื่อว่าเป็นฝีมือของปีศาจแมวดำหรือก็คืออีจือนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนนะคะข่าวเนี้ยจะดังก็ดังไปแต่คนที่ตกใจกับข่าวนั้นที่สุดก็คืออี้จือนั่นแหละค่ะเพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงมือกับเขาเป็นคนถูกสิงใช่ไหมล่ะคะจะเป็นแมวดำจะเป็นเขาได้อย่างไรกัน นั่นก็เลยทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนร้ายตัวจริงยังคงซ่อนตัวอยู่และจากจุดนี้ก็ทำให้อี้จือรู้ได้ทันทีว่าไอ้คนร้ายตัวจริงที่ยังซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะคะตั้งใจโยนความผิดมาให้เขาและปีศาจแมวดำให้เป็นแพะรับบาปสำหรับเรื่องฆาตกรรมนี้ค่ะเหตุการณ์มันเริ่มวุ่นวายขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเซาจงเขาก็เลยเอ่ยปากช่วยเหลืออี้จือเพื่อคลี่คลายปริศนา จากจุดนี้เองที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยค่ะก็เริ่มแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆแบบไม่รู้ตัวส่วนอี้จือเนี่ยก็เริ่มมองเซาจงในแง่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเพราะไม่ว่าคนอื่นจะพูดว่าเขาน่ากลัวหรือว่าร้ายกาจเพียงใดเซาจงกลับเป็นคนเดียวที่ไม่เคยกลัวเขาและไม่ฟังคำคนอื่นด้วยค่ะ แถมที่สำคัญแล้วเนี่ยค่ะเซาจงเนี่ยยังมองเขาอ่ะเป็นแมวน้อยน่ารักด้วยค่ะไม่ได้เคยมองเป็นแมวปีศาจเลยและแน่นอนค่ะว่าความร่วมมือของกันสองคนเนี่ยมีหรือคะว่าจะหาฆาตกรตัวจริงไม่เจอทำให้ทั้งแมวดำแล้วก็อีจือเนี่ยค่ะ ได้หลุดออกจากคำกล่าวหา และหลุดจากการเป็นแพะรับบาปเรื่องฆาตกรไปค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าซีรีส์เรื่องนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะนอกจากความฟินแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนที่ได้ลุ้นกันตัวโก่งเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครดูเรื่องนี้บอกเลยว่าได้รอยยิ้มกลับไปทุกคนแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบแนวพีเรียดวายแฟนตาซีที่มีเคมีพระนายแบบหวานหวานนะคะ แต่แฝงไปด้วยความเข้มข้นของปริศนาและดราม่าแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้คือใช่และต้องไม่พลาดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย